ไม่เบานี่นะชินโลสเกตเป็นความนุ่มิบลูกนิกถินาถึงจริงๆโอ้ลูนจะไม่ผ่านคัดยิงหรอรวได้กว่าที่คิดฮะยังที่ผมเข้ามาเป็นลูกศิษย์ก่อนเ้อทุกคนไม่ได้บอกป้าป้าแม่มาให้รู้สินะหวาไม่เหมือนกันแล้วเจ้าก็แม่ของฉันไม่ชอบพ่านอีกลำแส ที่บ้านฉ<อ>ันก็ไม่มีทางยอมให้ฝึกกังฟูแน,น่นอนเลยเอาเอาอจะมัวจะพูดคุยกันไปถึงเมื่อไรเหรถูระเบียงฝากด้วยแล้วกันนะฮะแล้วทำไมพวกเราถึงต้องไปถูระเบียงตามที่มาสะโอ,อกคคมสั่งด้วยละ่ะก็ผมเป็นสิทธ์พี่นะเป็นสิทธ์พี่เหรอในโลกของกังฟูลำดับความเอาโสเป็นเรื่องสำคัญมากก็ผมมาฝึกวิชาอยู่ที่นี่ก่อนทุกคนใช่ไหมล่ะ ่งงนนั้จึเป็ตอนแรกผมเองก็ต้องเริ่มจากถูพื้นก่อนทุกคนก็ต้องทำเหมือนกันรีบไปทำให้เสร็จแล้วหน่อยจาหัวเข้าชั้นเอ้ยเอาหน่ามันก็จริงนะที่มาสอบคุ่มาฝึกวิชาก่อนนะเฮ้ยห้องของรันเจนมหน่ายกลิ่นหนาจังเล นี่จริงๆเลยเดี๋ยวเธอทำอะไรอยู่นะขอโทษครับจินอสึกะแอบเข้ามาเองผมกับรนจังไปใกลกว่าจุกถาโอแล้วผมก็รู้เสียสีตัวกันอยู่ทาโอนี่ห้องอาจารย์ปู่ตังหาทันนักคันใหญ่นี่ต้องงงแงะเลยใชนว่านี่นี่รูปนั้นรันจังเหรออือใช่แล้วล่ะถ่ายกับทุกคนที่ไอหย่าเท้าน่ะป้าป้ากับมามาล่ะไม่มีหรอกเอ๊ะ ฉันน่ะเป็นเด็กที่เมืองนี้ช่วยกันเลี้ยงจนตโตฉันปมนเด็กถูกทิ้งที่อาจารย์ปู่เก็บมาเลี้ยงได้ทุกคนในเมืองช่วยกันเลี้ยงจนโตบางครั้งเนี่ยก็ทะเลาะกันเหมือนเป็นครอบครัวจริงๆ จะเป็นคนแสดงวิชาฝ่ามือเทพทุกดิ๊กแทนาจารย์ปู่เองนั่นก็ช่วยทีน่รันไอ้ย่าเทาคือครอบครัวของฉันไในพวกแบล็กแพนด้าไม่แย่งออกไปหรอกหแลวนี้กลายเป็นบ้านไม่มีคนอยู่ทั้งนั้นเลยฮะอยู่อะไรอยู่เหรอหชอนโจเลนเรียอยู่ใต้เตียงอ่ะ เป็นความนุ่มนิ่มที่ดีจริงๆเลยนะเนี่ย <c oughs> อผมเราทุกว่าอยากรู้อยากเห็นสองข<น>ึ้นมาดีแล้วหล่ะ <c oughs> เดี๋ยวเธออ้อาโถอาจารย์ปู่นี่ล่ะก็เห็นทีต้องต่อว่ากันหน่อยละ